แม่แต่งหน้าไหม <laughs> ดับตาหน่อย <laughs>
คิ้วคิ้วหน้าผาก
ได้หมดแล้ว
เอ้า
การที่เราสอนเขาตอนเช้าเนี่ย เยี่ยมจริงๆเลย
หนูตัวนี้
จำแบบแม่นเลย เขาตื่นขึ้นมาตอนเช้าน่ะนะ
คิ้วคิ้วหน้าผาก
อืม อืม
ผม
ผม อืม เอาหวีผมให้อ่ะ เอาเอาเอาหวีผมก่อนจะอ่าอ่าเอาหวีเบาๆนะช่างนะอ่ะช่างช่างหวีเบาๆนะช่างอ่า อ๋อมาแต่งหน้ายายอีกละ
ไป
อ๋ออ๋อแต่งนี้เหรออ๋ออ่าดูดูแล้วอ่ะ
ดูดิ
ดูสิโอ้โหสวยจังโอ้ยช่างมาจากไหนเนี่ยแม่แอนเอาช่างมาจากเออ อ๋อ อ๋อเอาช่างมาจากไหนเนี่ย ทำไมแต่งหน้าสวยจังเลย
มีผมคน
โอ้หวีผมก่อนเอาหวีผมก่อน
ไม่จะได้
เจ็บค่ะเจ็บค่ะเจ็บค่ะ
ไม่จะไปหา
เจ็บค่ะเจ็บค่ะเจ็บค่ะ
ก็ไม่
เออตื่นตื่นเลยลุงวิทย์ตื่นเลย
ก็
เรียกลุงวิทย์มาให้ตื่นเลย ไม่ไหวแล้ว ฉลาดมากเด็กหน่อยสองคนนี่ข่อย เบิ่งเอารถพี่น้อง ข่อยข่อยบ่นอนบ่ได้นอนเว้นหรอกคันบ่มีอีหลี
ไม่นะมีผมเนี่ย
ข่อยเขาพาเขาพาข่อยเล่นยงสิล่ะ
เตรียมกระเป๋าแต่ง
เอา
จ้ะ ฮะอีหยังร้นเอากิ๊บมาไปเอากิ๊บมาไปลูก
ไม่ไม่เอาเรามั่มตรงเนี่ย
เอาไม่จังไหนอีหล่า
ตรงเนี้ยเนี่ย
อีหล่า ดึงกิ๊บย้ายออกมาเหรอเอา เอา
มีผมนี่ก่อน
หวีผมนี่ก่อน ดูดูดูพี่พลอยทำอะไร สีอะไรอะลูกสีแดงเหรอคะ
อนุ
สีแดงจ้าสีแดง
แย่
แก้มสีแดง อ่า
ลุงวิทย์
ลูก ว่าสิไปเฮ็ดเล็บเทิงสิอยากนอนข่อยสิเอาไหนดีนอว่าซั่น เจ้าก็เลือกเอาสุขภาพเจ้าซะ อืมทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรจ๊ะ
แม่หวีผมไหม
แม่ผีหวีผมไหมแม่อาจจะเป็นช่างหวีผมแล้วนะตอนนี้ เอาไว้ก่อน <laughs> เอาไส้กระลังเอาไว้ก่อนประสนะ เอาแม่หวีผมมาแม่
โน่โน่ไม่ผีสิเนี่ย
อ๋อโนโนอ๋ออ๋อ
ผีผมเนี่ย
<laughs> เจ้าดังกันว่าถือโนโนอย่างเงี้ยอ๋อช่างช่างยิ้มหน่อยช่าง ช่างยิ้มหน่อยค่ะช่างอ่ะ เอ้ยมาดูใครมา ใครมาเปิดประตูก๊อกมานึงเนี่ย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  ไปดู <laughs> บอกทวดลูก <laughs> ทวดไม่ต้องนอน
มานอนพร้อมกันนี่
หืมอาชีอยู่ไหน เข้าไปกวนเขาแล้วตอนนี้ มิดซีรีแล้วค่ะพี่น้อง